เอมี่ลินแบรดลีย์หญิงสาววัย ยี่สิบสาม ปี ได้ร่วมทริปฉลองจบการศึกษากับครอบครัว บนเรือสำราญ Rhapsody of the Seas เพื่อมุ่งหน้าสู่เกาะเกอราซอง ดินแดนสวรรค์กลางทะเลแคริบเบียน คืนวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เอมี่และแบรดน้องชายของเธอใช้เวลาสนุกสนานในไนท์คลับของเรือ และร่วมเต้นรำกับวงดนตรี Blue Orchid โดยเฉพาะกับมือเบสที่ชื่ออลิสเตอร์ เยลโล ดักลาส ที่เข้ามาร่วมเต้นรำกับเอมี่อย่างใกล้ชิด ซึ่งบรรยากาศทั้งหมดถูกรวบรวมไว้โดยช่างภาพประจำเรือคริสเฟนวิก เวลาตีห้าครึ่งพ่อของเอมี่เห็นลูกสาวกลับมาจากปาร์ตี้นั่งอยู่ริมระเบียงห้องท่ามกลางอากาศยามเช้ามืด ครึ่งชั่วโมงต่อมาเธอกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทฤษฎีหนึ่งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นและบริษัทเรือเชื่อว่าเธอตกเรือเสียชีวิตเพียงแต่หาศพไม่พบ ทฤษฎีที่สองครอบครัวเชื่อว่าเกิดการลักพาตัวโดยมีลูกเรือร่วมรู้เห็น และจากวันนั้นยังไม่มีใครพบตัวเธออีกเลย ครอบครัวแบรดลีย์ไม่เคยหยุดตามหา พวกเขาเดินหน้าร่วมกับ เอฟ บี ไอ และอาสาสมัครนับไม่ถ้วนในอเมริกา ทุ่มทุกอย่างเพื่อนำลูกสาวกลับมาและเปิดโปงความจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ เธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ หรือความลับทั้งหมดจะจมหายไปกับเงามืดของเรือลำนั้น เกร็ดชีวิตในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว เป็นเรื่องราวของการหายตัวไปของเอมี่ลินแบรดลีย์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ชมในคลิปที่แล้ว อยากให้ลองเข้าไปชมกันดูนะครับสามารถรับชมได้ตามลิงก์ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเจาะลึกลงไป ในส่วนของการสืบสวนสอบสวน ของทางครอบครัวร่วมกับ เอฟ บี ไอ แล้วก็กลุ่มอาสาสมัครต่างๆที่เขาเปิดเผยข้อมูลสู่สาธารณชนนะครับทางโซเชียลมีเดียต่างๆซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการพูดถึง ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะครับของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด แต่ว่าเรื่องราวในคลิปนี้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเรากำลังจะพูดเรื่องของส่วนที่มันอยู่ใต้ของภูเขาน้ำแข็ง ที่ถูกน้ำเนี่ยบดบังอยู่ มันถูกซ่อนอยู่อย่างลึกลับ เราไปไล่เลียงไทม์ไลน์การหายตัวไปของเอมี่ และก็ทุกเบาะแสเท่าที่จะหาได้ตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ทางครอบครัวแล้วก็ทางทีมสืบสวนเนี่ย ได้พยายาม หาข้อมูล หาตัวคนที่เป็นตัวการสำคัญในคราวนี้ไปชมกันเลยครับ
ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เอมี่และครอบครัวขึ้นเรือ Rhapsody of the Seas ที่ซานฮวน เปอร์โตริโก เรือเดินทางไปยังเกาะอารูบา ยี่สิบสาม มีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เรือออกจากเกาะอารูบา มุ่งหน้าสู่เกาะกือราโซ ยี่สิบสาม มีนาต่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ หลังเที่ยงคืน สองพี่น้องออกไปเที่ยวบาร์ของเรือ และสนุกสนานกับวงดนตรี Blue Orchid เอมี่ได้เต้นรำกับมือเบสของวงอลิสเตอร์ เยลโล่ ดักลาส และนี่คือภาพที่น่าสนใจที่ช่างภาพคริสเฟนวิกแอบเก็บภาพไว้ได้ ตีหนึ่งกว่าๆอลิสเตอร์ เยลโล่ ดักลาส แยกจากเอมี่และออกจากงานปาร์ตี้ไป ตีสามสามสิบห้า สองพี่น้องกลับเข้าห้องนอนของครอบครัว ช่วงเวลาตีห้าสิบห้าถึงตีห้าครึ่ง รอน แบรดลีย์ พ่อของเอมี่ตื่นขึ้นมา เห็นเอมี่นอนเล่นอยู่ที่ระเบียงหน้าห้องและประตูระเบียงถูกปิดอยู่ ช่วงตีห้าครึ่งถึงตีห้าสี่สิบห้ามีพยานบอกว่าเห็นเอมี่อยู่กับอลิสเตอร์ เยลโล่ ดักลาส บนดาดฟ้าเรือ และเห็นดักลาสยื่นเครื่องดื่มสีแปลกๆให้กับเอมี่ด้วย ซึ่งในความเป็นจริงพยานคาดว่าเห็นเอมี่แต่ไม่ชัดเจนนัก อาจเพราะจำผิดหรือมันยังมืดเกินไปก็ได้ ประมาณหกโมงเช้าเล็กน้อย ดักกลาสถูกพบเห็นว่าออกจากดาดฟ้าชั้นบนเพียงคนเดียว พยานบนดาดฟ้าให้การว่าเอมี่และดักกลาสมาถึงลิฟต์แก้วพร้อมกัน พยานยังให้การด้วยว่าเห็นดักกลาสออกจากดาดฟ้าชั้นบนเพียงลำพังในลิฟต์แก้ว ประมาณหกโมงเช้าเล็กน้อย รอนแบรดลีย์ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แล้วเขาก็พบว่าเอมี่หายตัวจากระเบียงไปแล้ว
นี่คือช่วงไทม์ไลน์สำคัญ ของการหายตัวไปของเอมี่นะครับ ช่วงเวลาสำคัญคือช่วงตีห้าครึ่งถึงประมาณหกโมงเช้าเนี่ย ช่วงครึ่งชั่วโมงตรงนี้ถือเป็นนาทีวิกฤตของเอมี่เลยทีเดียว คือถ้าหากพยานเนี่ยเขาดูไม่ผิดหรือจำไม่ผิดเนี่ย เอมี่อยู่กับดักกลาสเนี่ยเป็นคนสุดท้าย และดักกลาสเนี่ยเป็นคนที่ส่งเครื่องดื่มบางอย่างให้กับเอมี่นะครับ ในขณะที่หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เดินออกจากดาดฟ้าไปเพียงคนเดียว โดยลงทางลิฟต์แก้วนะครับ แต่เอมี่เนี่ยไม่ได้ลงมาด้วย ที่สำคัญเลยคืออะไร คือมันไม่มีหลักฐานกล้องวงจรปิดใดๆนะครับ ที่จับภาพของเอมี่ไว้ได้เลย หลังจากนั้นนะฮะ หรือว่ามันอาจจะมี ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมใดมุมหนึ่งที่อาจจะเห็นเธอก็ได้ แต่ก็อีกนะครับ มันอาจจะมีเงื่อนงำบางอย่างที่ทำให้ ไม่สามารถที่จะหาภาพจากจุดเหล่านั้นเนี่ย มาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือ เอฟ บี ไอ หรือทางครอบครัว ได้เห็นได้ มันอาจจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครทราบ
หากคำให้การของพยานถูกต้องและเป็นจริง มีความเป็นไปได้ว่าหลังจากแยกกับดักกลาสที่หน้าลิฟต์เอมี่อาจเริ่มมีอาการผิดปกติบางอย่าง เช่นหน้ามืดเป็นลม บางทีเครื่องดื่มที่เธอรับไปดื่มนั้นอาจไม่ใช่แค่แอลกอฮอล์ก็เป็นได้ เอฟ บี ไอ และครอบครัวตั้งข้อสันนิษฐานว่าเอมี่อาจถูกวางยาและถูกลักพาตัวไปโดยใครบางคนที่รู้เส้นทางในเรืออย่างละเอียด อาจเป็นลูกเรือหรือผู้มีส่วนร่วมในขบวนการ และพวกเขาอาจพาตัวเธอออกจากเรือผ่านประตูห้องเก็บสัมภาระและนำเธอไปซ่อนในตู้คอนเทนเนอร์หรือในรถเข็นซักผ้า ซึ่งมีลิฟต์บริการจากชั้นบนอันเป็นจุดที่พบเห็นเอมี่ครั้งสุดท้าย แล้วพาเธอลงสู่ห้องใต้ท้องเรือก่อนที่เธอจะหายตัวไปตลอดกาล แม้ความสงสัยจะชี้ไปที่อาริสเตอร์เยลโลดักลาสแต่เขาก็รอดพ้นข้อกล่าวหา เพราะมีหลักฐานที่ว่าเขาแยกจากเอมี่ตรงหน้าลิฟต์พร้อมกล้องจับภาพไว้ได้ว่าเขาลงมาคนเดียว และแม้จะถูกตรวจสอบรวมทั้งเข้าเครื่องจับเท็จเขาก็สามารถผ่านมันมาได้โดยไม่พบพิรุธใดๆแต่สำหรับครอบครัวแบรดลีย์ดักลาสไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์ เขาคือจุดเริ่มต้นของการหายตัวไปและอาจเป็นหนึ่งในกระบวนการที่เตรียมการมาอย่างแนบเนียน ครอบครัวแบรดลีย์ไม่ยอมปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไปกับทะเลพวกเขาเดินหน้าเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐและ เอฟ บี ไอ ช่วยตามหาหญิงสาวอเมริกันที่หายตัวไปในต่างแดน ไม่ใช่เพื่อลูกสาวของเขาเท่านั้น แต่เพื่อไม่ให้เกิดขึ้นกับใครอีก พวกเขาให้สัมภาษณ์ออกรายการประกาศตามหาตัวเอมี่ผ่านสื่อทุกช่องทาง ตั้งรางวัลนำจับและเริ่มเคลื่อนไหวในวงกว้าง พวกเขาเปิดสายและช่องทางต่างๆเท่าที่จะทำได้เพื่อรับเบาะแสจากผู้คนจากทั่วโลกที่พบเห็นเธอ และยังได้รวบรวมอาสาสมัครเข้าร่วมสืบคดีในครั้งนี้ร่วมกับ เอฟ บี ไอ ท่ามกลางความเงียบเบาะแสบางอย่างก็เริ่มโผล่ออกมาทีละเล็กทีละน้อย ในเดือนสิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เพียงไม่กี่เดือนหลังเอมี่หายตัวไป ชายชาวแคนาดาคนหนึ่งที่ชื่อเดวิดคาร์ไมเคิลแจ้งว่าพบหญิงสาวคล้ายเอมี่ที่หาดในเมืองกุลาโซ หญิงสาวคนนั้นพยายามจะพูดอะไรบางอย่างกับเขาแต่กลับถูกชายแปลกหน้าสองคนเข้ามาขัดจังหวะไว้และดึงตัวเธอออกไปอย่างรวดเร็ว หนึ่งปีหลังจากการหายตัวไปคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เบาะแสใหม่ที่น่าตื่นตะลึงก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง เมื่อจ่าโทวิลเลียมเฮฟเนอร์แห่งกองทัพเรือสหรัฐเดินทางมาพักร้อนที่เกาะเกือราซอล เขาเข้าไปในซ่องเถื่อนใกล้โรงแรมที่ชื่อสเตลลาลิสตรงข้ามกับท่าเรือสำราญเก่า ระหว่างที่นั่งอยู่ในบาร์นั้นจ่าวิลเลียมสังเกตเห็นผู้หญิงสองคน หนึ่งในนั้นเป็นสาวผิวขาวท่าทางหวาดกลัวเธอเดินตรงเข้ามาหาเขาและพูดกับเขาอย่างแผ่วเบาว่า ช่วยฉันด้วยฉันชื่อเอมี่แบรดลีย์ และก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรต่อไปชายสองคนก็เข้ามาลากตัวเธอขึ้นไปชั้นบนอย่างรวดเร็วท่ามกลางความตกตะลึงของเขา เวลาผ่านไปจนถึงปี สองพันหนึ่ง เมื่อจ่าวิลเลียมเห็นภาพเอมี่บนหน้าปกนิตยสาร People เขาถึงกับช็อก ใช่แล้วนั่นคือหญิงสาวคนนั้น เขารีบแจ้งเรื่องกับครอบครัวแบรดลีย์และ เอฟ บี ไอ ทันที แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบโรงแรมสเตลลาริส กลับพบว่ามันถูกไฟไหม้ไปแล้วตั้งแต่ปี สองพัน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือเจ้าของโรงแรมคือจอห์น ดาริยานานีนักธุรกิจท้องถิ่นผู้มีอิทธิพล กลับเป็นคนวางเพลิงเผาโรงแรมของตัวเองเพื่อเอาประกัน และอาจต้องการลบหลักฐานอะไรบางอย่างที่เกี่ยวพันกับการหายตัวไปของเอมี่หรือหญิงสาวคนอื่นๆด้วยหรือไม่ ไม่กี่เดือนต่อมามีรายงานที่ไม่ยืนยันว่าเอมี่เคยถูกพบในคลับใต้ดินที่ชื่อ คูโคส เลาช์ คลับสกปรกที่เป็นที่ชุมนุมของเหล่าอันธพาลซึ่งลือกันว่าเปิดโดยคนในเครือข่ายของเจ้าของโรงแรมสเตลลาริสนั่นเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปคลับแห่งนี้ได้เปลี่ยนเจ้าของไปหลายครั้ง และเอมี่ก็หายไปจากที่นั่นนานแล้วอย่างไร้ร่องรอย
นี่คือสองเหตุการณ์เบื้องต้นนะครับที่พอจะยืนยันได้ว่า ทฤษฎีความเชื่อของทางครอบครัวแบรดลีย์เนี่ยที่เขาเชื่อว่าลูกสาวของเขาเนี่ยถูกลักพาตัวไปนั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ แม้ว่าจะยังยืนยันไม่ได้แน่ชัดนักนะครับแต่ว่า พอที่จะเชื่อถือได้ว่าเป็นเช่นนั้นจริง เอมี่เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับในช่วงเวลานั้นไม่ได้ตกเรือตายไปอย่างที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหรือว่าทางบริษัทเรือตั้งสมมติฐานไว้แต่แรกนะครับ
ช่วงเวลาสำคัญของการสืบสวนของครอบครัวและ เอฟ บี ไอ คือระหว่างปี สองพันสอง ถึง สองพันแปด ถือเป็นช่วงเวลาสำคัญในการค้นหาเอมี่เพราะเริ่มมีเบาะแสที่จับต้องได้มากขึ้นและนำไปสู่มุมมืดที่น่าหวาดหวั่น ในปี สองพันสอง เว็บไซต์ในเวเนซุเอลาเผยแพร่ภาพของหญิงสาวผมยาวหน้าตาเศร้าหมองซึ่งดูเหมือนเอมมี่อย่างไม่น่าเชื่อ เอฟ บี ไอ เข้ามาตรวจสอบและเวสลีย์ เนวิลนักวาดภาพนิติวิทยาศาสตร์ชื่อดังได้ยืนยันว่าหญิงในภาพคือเอมี่ ลิน แบรดลีย์อย่างแน่นอน เว็บไซต์นั้นชื่อว่า เอ เอ วี ซึ่งเป็นเครือข่ายความบันเทิงสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้มีเพียงแค่เว็บแต่มีทั้งโรงแรมคลับและร้านอาหาร ตั้งอยู่ในประเทศเวเนซุเอลาและในสาธารณรัฐโดมินิกัน ประเทศที่การขายบริการเป็นเรื่องถูกกฎหมาย แต่น่าเสียดายที่แม้มีภาพหญิงสาวมากมายรวมทั้งหญิงสาวที่คาดว่าเป็นเอมี่ร่วมอยู่ด้วยแต่เมื่อการค้าเป็นสิ่งถูกกฎหมายในประเทศเหล่านั้นเจ้าหน้าที่จากอเมริกาไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือเธอได้โดยพลการเมื่อไม่มีหลักฐานชัดเจนและติดขัดเรื่องเขตอำนาจทางกฎหมายระหว่างประเทศ ทำให้ไม่สามารถเข้าตรวจค้นและให้การช่วยเหลือได้ ไม่กี่เดือนต่อมาในปี สองพันสาม มีพยานพบหญิงสาวคล้ายเอมี่มาปรากฏตัวที่ Fisherman Wharf ในซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา พยานเห็นเธอถูกชายสองคนคุมตัวอยู่อย่างใกล้ชิด และพวกเขาพาเธอหนีไปทันทีเมื่อรู้ตัวว่าถูกจับตามอง พยานได้ให้ปากคำกับ เอฟ บี ไอ จนสามารถสเก็ตภาพชายทั้งสองคนได้และออกหมายจับไปทั่วอเมริกา แต่ก็ไร้วี่แววทั้งหญิงสาวและชายต้องสงสัยทั้งสองคน ผ่านมาในปี สองพันห้า เกิดเบาะแสอีกครั้งเมื่อพยานหญิงรายหนึ่งพบผู้หญิงลักษณะคล้ายเอมี่ในห้องน้ำของห้างบนเกาะบาร์เบโดส หญิงสาวคนนั้นดูหวาดกลัวและมีชายคนหนึ่งยืนตะโกนใส่เธออยู่ พยานสามารถให้ข้อมูลกับศิลปินนักวาดรูปนิติวิทยาศาสตร์เพื่อร่างภาพสเก็ตได้และผลลัพธ์คือภาพที่คล้ายกับเอมี่อย่างน่าตกใจ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนำภาพสเก็ตดังกล่าวไปเทียบกับภาพหญิงสาวในเว็บไซต์ของเครือข่าย เอ เอ วี ก็พบความคล้ายคลึงอย่างไม่น่าเชื่อ ทีมสืบสวนจึงพุ่งประเด็นมาที่เครือข่ายของ เอ เอ วี ทีมสืบสวนพบว่า เอ เอ วี มีฐานปฏิบัติการในเวเนซุเอลาและโดมินิกัน หนึ่งในผู้บริหารที่เป็นผู้ดูแลคนสำคัญคือฮวนดีเดลอสซานโตสเปเรสหรือปาโกเจ้าของโรงแรมเอสโตเรียบนเกาะมาการิตา และเมื่อทีมสืบสวนนำภาพสเก็ตของชายสามคนที่เคยมีพยานพบเห็นมาเปรียบเทียบกับกลุ่มบุคคลที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายของ เอ เอ วี ก็พบความเหมือนที่แตกต่างอย่างน่าตกใจ แม้จะมีข้อสงสัยมากมายแต่ด้วยกฎหมายที่ซับซ้อน ความสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกับกลุ่มบุคคลต้องสงสัย และการคุ้มครองของผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น เจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ได้
หลายคนอาจจะรู้สึกเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า รู้สึกว่าทำไมเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะไปตรวจค้นหรือให้การช่วยเหลือเอมี่หรือว่าหญิงสาวคนอื่นๆนะครับ ที่อาจจะ ถูกล่อลวงหรือถูกจับมา อยู่ในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับ คือถ้าสำหรับการดำเนินการบนดินนะครับ เรียกว่าบนดินกันบนดินกับใต้ดินนะเนี่ยบนดินเนี่ย มันอาจจะมีการติดขัดกันในแง่ของกฎหมายระหว่างประเทศอยู่หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่เกิดเหตุ สัญชาติของผู้กระทำความผิด และก็การยืนยันตัวตนของเหยื่อเองนะครับความชัดเจนตรงนี้มันอาจจะยังไม่มีขนาดนั้น รวมทั้งเรื่องของการขัดกันของกฎหมายของแต่ละประเทศนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญกว่า ซึ่งเชื่อว่า จะเป็นกันในหลายๆประเทศก็คือเอ่อเรื่องการดำเนินการแบบใต้ดินเนี่ย ในเรื่องของการ คอร์รัปชันว่าง่ายๆนะครับการดูแลเอื้อเฟื้อช่วยเหลือ มึงบ้างกูบ้างของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นกับพวกกลุ่มก๊วนสีเทาทั้งหลายแหล่เนี่ย อันนี้มันมีให้เห็นในทุกประเทศนะครับ ดูในบ้านเรานี่ก็ได้ชัดเจนนะครับ
เมื่อความหวังดูริบหรี่อย่างน่าเจ็บใจ ครอบครัวแบรดลีย์กลับถูกหลอกลวงซ้ำจากชายที่ชื่อแฟรงค์โจนส์ผู้แอบอ้างว่าเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษและบอกว่าสามารถเข้าไปชิงตัวหญิงสาวที่เชื่อว่าเป็นเอมี่กลับออกมาได้เขาหลอกเอาเงินจากครอบครัวไปหลายหมื่นดอลลาร์ก่อนที่จะถูกจับกุมในข้อหาหลอกลวงและฉ้อโกงในที่สุดแต่ครอบครัวแบรดลีย์ยังไม่ยอมแพ้ในปี สองพันสิบหก พวกเขาพบว่าเว็บไซต์ของ เอ เอ วี ได้เปลี่ยนเบอร์ติดต่อมาใช้เบอร์เบอร์หนึ่งที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา และพบว่าเป็นเบอร์ของอัลเฟรดคอตเทนและเจนนิเฟอร์คอตเทนคู่สามีภรรยาที่เปิดบริษัทที่ให้บริการจัดทริปสำหรับชาวอเมริกันกระเป๋าหนัก ในที่สุดอัลเฟรดคอตเทนและภรรยาก็ถูกจับกุม เมื่อตรวจสอบประวัติพบว่าเขามีประวัติทำงานกับกลุ่ม เอ เอ วี มาก่อน อีกทั้งอัลเฟรดยังมีหน้าตาละม้ายคล้ายชายที่ถูกสเก็ตภาพไว้ในปี สองพันสาม อีกด้วย เขาอ้างว่าหญิงสาวเหล่านั้นสมัครใจ และถูกกฎหมายในประเทศที่เขาดำเนินกิจการ แต่ในที่สุดเขาก็ถูกตัดสินจำคุก ห้า ปีในข้อหาส่งเสริมการค้าประเวณี แต่น่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเขาเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเอมิลิน แบรดลีย์โดยตรง ต่อมาข้อมูลและเบาะแสของเอมี่เงียบหายไปนานหลายปีจนในปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวของเธอกลับมาสร้างความเจ็บปวดให้กับครอบครัวอีกครั้งเมื่อครอบครัวได้รับการติดต่อจากชายคนหนึ่งที่ชื่อเฮอร์มันโกอิโลอดีตตำรวจจากเกาะกุราเซา เขาอ้างว่าเขารู้จักเอมี่และรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกว่าเอมี่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมมากแล้วเธอถูกทำให้ติดยาเธอตกอยู่ในเงื้อมือของขบวนการค้ามนุษย์ขบวนการหนึ่ง แต่ชายคนนี้คือใครล่ะ และเหตุใด ถึงเพิ่งออกมาเปิดเผยหลังจากเวลาผ่านไปนานกว่า ยี่สิบ ปี เมื่อทีมสืบสวนตามสืบเรื่องราวของเขากลับพบว่าอดีตนายตำรวจคนนี้เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติดและซ่องในท้องถิ่น และพี่ชายของเขาไฮเดลบาติบุลีโกอิโลคือช่างภาพที่เคยถ่ายภาพหญิงสาวเพื่อลงในเว็บให้กับ เอ เอ วี ก่อนเขาจะเสียชีวิตในปี สองพันสิบแปด และเขานี่แหละคือคนที่เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งอาจเป็นเอมี่ให้เฮอร์มันฟัง หลังเหตุการณ์ผ่านมายาวนานเฮอร์มันยังหวังจะเอาข้อมูลนี้มาตบทรัพย์ครอบครัวแบรดลีย์อีกครั้ง เขาต้องการได้รับเงินสดจากครอบครัวจึงได้ติดต่อพูดคุยกับครอบครัวแบรดลีย์และทีมสืบสวนมาระยะหนึ่ง เมื่อการพูดคุยดูเหมือนจะไม่มีอะไรคืบหน้าและเขายังไม่ได้เงินไป เฮอร์มันก็ตัดการติดต่อและหายตัวไป เช่นเดียวกับเบาะแสของเอมี่ก็หายกลับเข้าสู่ความมืดมิดอีกครั้ง จนถึงวันนี้หากเอมี่ยังมีชีวิตอยู่เธอจะมีอายุกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว นี่คือเบาะแสทั้งหมดที่ครอบครัวแบรดลีย์ เอฟ บี ไอ และเหล่าอาสาสมัครพยายามติดตามมาตลอดกว่าสองทศวรรษ ร้อยเรียงจุดต่อจุดจากเศษเสี้ยวของความหวัง ท่ามกลางเงามืดของโลกใต้ดินที่โหดร้ายเกินกว่าจะจินตนาการ แม้จะพบผู้ต้องสงสัย คนในเครือข่ายและเบาะแสที่ชัดเจนมากมาย แต่สิ่งเดียวที่ยังไม่พบคือเอมี่ ไม่มีใครรู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าเธอถูกกักขังอยู่ที่ไหน หรือเธอจากโลกนี้ไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้แน่ชัดคือครอบครัวแบรดลีย์ไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่ตามหาลูกสาวแต่คือคนธรรมดาที่กล้าต่อกรกับเครือข่ายใต้ดินทั้งระบบ เพราะในหัวใจของพวกเขาเชื่อเพียงสิ่งเดียวว่า ตราบใดที่ยังมีความหวังลูกของพวกเขายังรอความช่วยเหลืออยู่ที่ไหนสักแห่ง การต่อสู้ของพวกเขาอาจไม่สามารถช่วยเอมี่ได้ทันเวลา แต่ถ้ามันสามารถหยุดยั้งความเจ็บปวดของผู้หญิงคนอื่นๆแม้เพียงคนเดียว มันก็คุ้มค่าที่จะเดินต่อไป